ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเหล่านั้น พระองค์ท่านได้ทรง เมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การรักษาศีลนั้น เป็นกรอบ ของการทำความดี ละเว้นความชั่ว การรักษาศีล จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เรา จะต้องรักษาศีลนั้น เอาไว้ให้ดี หากว่าลูกนั้น เป็นบุคคลผู้หนึ่ง ที่ต้องการ ปรารถนา ที่จะพบกับ ความพ้นทุกข์ พระยาธรรมิกราชเอ๋ย การกระทำอันใด ที่เรากระทำไปแล้ว ก็จะส่งผลมา ที่ตัวของเรา และก็เช่นเดียวกัน บุคคลผู้ใด ที่ยังมีหนี้กรรมอยู่ บุคคลผู้นั้น เขาย่อมไปไม่ได้ บุคคลผู้ใด ที่ยังสร้างกรรมชั่วอยู่ ย่อมแน่นอนว่า กรรมชั่วอันนั้น ก็จะเป็นเหตุ ที่มาฉุดมาดึง จิตดวงนั้น ไม่ให้ไปสู่ ทางพ้นทุกข์ อย่าว่าแต่ปลายทางเลยลูกเอ๋ย ต้นทาง คือความสุขสงบ ในฌานสมาธิ ในชีวิตประจำวัน ก็ยังหาไม่เจอ เพราะว่าตน ยังละเมิดเบียดเบียนสร้างกรรมชั่วอยู่ ยังไม่ได้ละเว้น ต่อการทำชั่วนั้นเลย ชีวิตของลูกจะเจอความสุข ได้อย่างไรเรา เมื่อลูกนั้น ยังสร้างกรรมอยู่ ฉะนั้นศีล จึงเป็นกรอบ ของการทำความดี และเป็นกรอบ ไม่ให้ทำความชั่ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย การมีศีลนั้น อยู่ใน จิตใจตน และนำมา เพื่อประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ให้ กระทำล่วงละเมิดศีลนั้น ย่อมแน่นอนว่า เราจะไม่ได้สร้างกรรม ชั่วอีกเลย บุคคลผู้ใด ที่รักษาศีล ได้หนึ่งข้อ การทำชั่ว ก็เบาบางลงไป หนึ่งอย่าง บุคคลผู้ใด ที่รักษาศีลได้ สองข้อ กรรมทำชั่วนั้น ก็เบาบางลงไป สองข้อเช่นเดียวกัน ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย การรักษาศีล การที่เรา รักษา ไม่ทำผิดกฎกติกา ของศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามและข้อสี่ข้อห้า นั่นก็แปลว่าเรา เลิกทำความชั่ว ไปได้ หลายข้อละ ทีนี้การที่เรา เลิกทำความชั่ว จิตแห่งตน ก็จะเริ่มเลื่อนภูมิ ไปสู่ ภูมิจิต ที่สูงขึ้นมา ความสุข ความสงบ ก็จะเริ่ม เกิดขึ้น กับตัวของเราเอง ทางพ้นทุกข์ ไปไม่ยากหรอกลูก ขอให้เข้าใจ ในหลักการไป การจะไปสู่ ทางพ้นทุกข์ได้นั้น ต้องมีวิบากกรรม น้อยลง น้อยลง จนกว่า วิบากกรรมเหล่านั้น จะไม่มีแล้ว และจะทำยังไงล่ะลูกเอ๋ย ให้วิบากกรรมนั้น มันน้อยลงน้อยลง การที่เราจะทำให้ วิบากกรรมของเรานั้น น้อยลงก็คือ เมื่อมี สิ่งใด เกิดขึ้น กับชีวิตเรา กับตัวตนของเรา ให้คิดซะว่า นี่คือหนี้บิล ที่เขาส่งมาเคลียร์บิลแล้ว นี่คือหนี้กรรมที่เราคงต้องชดใช้มันแล้ว แล้วเรา ก็ไม่ตอบคืน คือไม่สร้างกรรมชั่วเพิ่มขึ้น ใครทำชั่วกับเรา เราก็ปล่อยผ่านไปอโหสิกรรมให้แก่เขา ใครด่าใครว่าเรา เราก็ปล่อยผ่านไป อโหสิกรรมให้แก่เขา นิ่ง ไม่สร้างกรรมเพิ่ม อันนั้นแหละลูกเอ๋ย ได้ใช้บิลไปแล้ว ทีละบิลทีละบิล เราตั้งใจทำความดี มุ่งตรงต่อทางพ้นทุกข์ ใครจะว่าอะไร ช่างเขา ทำแต่ความดี ทีนี้เรา ได้ใช้หนี้ และไม่สร้างหนี้เพิ่มสร้างความดี เพื่อปูทางให้กับจิต แห่งตน แค่นั้นแหละลูกเอ๋ย กรรมของเรา ก็จะเบาบางลงไปทุกวันทุกวัน ความดีของเรา ก็จะมากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในทุกวัน ทีนี้เรา ก็จะไปถึง ทางพ้นทุกข์ได้ อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ศีลนั้น มี ไม่เยอะมากหรอกลูก มี ไม่กี่ข้อหรอกลูก แค่เรา เข้าใจ ในกฎหลักๆที่ไม่ควรทำ เช่นศีลห้า นั่นก็สามารถที่จะทำให้เรา อยู่ในกรอบของความดีได้แล้ว ไม่จำเป็นเลยลูกเอ๋ย ที่จะต้องไปรักษาศีล มากมาย จึงจะเป็นคนดีได้ การที่เรา รักษาศีลห้าได้ เราก็เป็นคน ที่ดีแล้ว และการที่เป็นคนดีแล้ว ก็จะส่ง ให้เราไปเป็นคนที่อยู่เหนือคน คือเป็น นักบวช เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติดี เป็นบุคคล ที่เป็นอริยบุคคล ไม่ว่าจะอยู่ไหน ขั้นไหนก็ตาม เราก็ไปอยู่ใน กลุ่มของ อริยบุคคลแล้ว ก็แปลว่าเรา เป็นคนที่เหนือคนแล้ว เหนือคนเพราะจิตของเรา จะไม่มีทางที่จะตกไปสู่ จุดที่ต่ำอีกต่อไป เหนือคนเพราะตายจากนี้ไป เราจะไปเกิดเป็นนางฟ้าเทวดาผู้สูงสุด หากว่าเรา ยังไม่ถึงนิพพาน เหนือคนเพราะว่าเรา ไม่ต้องกลับมาเกิดแบบชนิดที่เรียกว่า นับภพชาติไม่ถ้วนอีกต่อไปแล้ว เราคือบุคคลผู้หนึ่ง ที่จิตนั้นได้ไปถึงนิพพานแน่นอนแล้ว แต่เรา จะไปถึง ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง และเหลือเวลา อีกไม่นานในการไป คำว่าอรหันต์จะเกิดขึ้นกับเรา ในไม่ช้า นั่นเราจึงเริ่มจากการ เป็นคน โดยการรักษาศีลห้า เมื่อจิตของเรา เลื่อนจากการรักษาศีลห้า กลายเป็นคน ที่เหนือคนขึ้นไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย การรักษาศีลนี้ สิ่งที่จำเป็น หลักๆก็มีแค่ ศีลห้าข้อเท่านั้นเอง การที่เรา ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าชีวิตของผู้อื่น อานิสงส์บุญนั้น ก็จะส่งผลให้เรา เป็นบุคคลผู้หนึ่ง ที่ไม่ต้องถูกฆ่าอีกแล้ว ซึ่งหมายถึง การเกิดการตาย การเกิดและการดับ ถ้าเรารักษาศีล ไม่ฆ่าสัตว์ได้ ชีวิตของเรา ก็จะได้รับอานิสงส์บุญ ค้ำหนุนค้ำชู ไปสู่ ทางพ้นทุกข์ ไม่ต้องเกิดมา เพื่อดล ธรรมชาติโดนกฎ ของไตรลักษณ์ กฎของความไม่เที่ยงแท้ ฆ่าอีกต่อไป ชีวิตของเรา พ้นจากการตาย ถ้าเกิดว่าลูกนั้น รักษา ศีลข้อที่สองได้ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ไปเอาของใครคนใดคนหนึ่ง เราก็ไม่มีความโลภ ไม่มีความลุ่มหลง ยึดติด ในทรัพย์สินภายนอก เราก็ไม่มี การเบียดเบียนต่อผู้อื่น เราก็ไม่ได้รับ กรรมชั่วเพราะเบียดเบียนต่อผู้อื่น เพราะความลุ่มหลง เพราะความโลภนั้นเราก็สามารถ ถอดถอนตน ออกจากกองทุกข์ได้ คือการสร้างกรรมชั่ว ให้แก่ผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ เราก็จะไม่ได้รับ ความทุกข์อีก การที่เรา ไม่เกิดความโลภ ทำให้เราไม่หลงในทรัพย์สินเข้าของ ติดอยู่ในโลกนี้ การที่เรา ถอดถอนความลุ่มหลงได้แล้วนั้นคือไม่หลงในทรัพย์สินต่างๆจนหน้ามืดตามัว และสร้างกรรม ความลุ่มหลงของเรา ก็ถอดถอนเรา ออกจากความทุกข์ได้ บุคคลที่ไม่หลง ในทรัพย์สินเข้าของเงินทองแล้ว บุคคลผู้นั้น เขาย่อม พ้นจากทุกข์ได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ยถ้าเรารักษาศีล แค่5 ข้อ ให้ครบ เช่นไม่ล่วงละเมิด เบียดเบียน ต่อลูกเมียของผู้อื่น เบียดเบียนต่อลูกเมียครอบครัวของตนเอง ความโลภในความต้องการ ทางกาย ทางความต้องการ ทาง กามราคะนั้น ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรามาก เพราะว่าเรา อยู่ในกรอบขอบเขตของตนเอง เมื่อเรารักษาศีล ข้อนี้ให้สมบูรณ์แล้ว เราก็จะ ทำให้จิตแห่งตน ละทิ้งต่อการ ที่จะโลภ ในการมีคู่ครอง ที่จะมีอารมณ์ ทางกามอารมณ์มากนั้นก็จะไม่มี ก็จะลดลงไปลงไป จนเรานั้น เข้าถึง ความละ ซึ่งอารมณ์กามความต้องการเหล่านั้นได้ ลูกทั้งหลาย ถ้าเรา รักษาศีล ไม่พูดโกหก ไม่หลอกลวงผู้อื่น ชีวิตของเรา ก็จะได้ไม่ต้องถูกสิ่งหลอกลวง บนโลกนี้ในวัฏสงสารนี้ หลอกให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ลุ่มหลงอยู่ในสิ่งนั้น อีกต่อไป การโกหก คือการที่ทำให้ผู้อื่น หลงในความไม่จริงว่าเป็นจริง กรรมตัวนั้นก็ส่งผลให้เรา หลงอยู่ในสิ่งไม่จริงเหล่านี้ว่าเป็นจริง การโกหก จึงส่งผลให้เรา จมอยู่ในกองทุกข์และถ้าเรา รักษาศีลข้อนี้ได้ ก็จะทำให้เรา มีสติ มีปัญญา รู้แจ้งเห็นสรรพสิ่ง ว่าไม่เที่ยงแท้เห็นสิ่งที่มันหลอกเรา เห็นผู้หญิงสวยๆก็รู้ว่ามันหลอกเรา เห็นผู้ชายหล่อๆก็รู้ว่ามันหลอกเรา เห็นของสวยงามเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นตำแหน่งลาภยศสรรเสริญ สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ก็รู้ว่ามันหลอกเรา การที่เราไม่หลอกใคร ก็ทำให้เราไม่โดนหลอก เมื่อเราไม่โดนหลอกเราย่อมรู้แจ้งเห็นชัดในสรรพสิ่ง ถ้าเรา รักษาศีลได้ โดยการไม่ดื่มของมึนเมาต่างๆก็จะทำให้เรานั้น อยู่ในกรอบ ของจิตที่ตั้งมั่น ในความดี ลูกทั้งหลายเอ๋ยปกติแล้วจิตของเราที่ถูกกิเลสตัณหา ถูกสิ่งสมมุติทั้งหลายครอบอยู่นั้น ก็ไม่มีสติอยู่แล้วก็มึนเมาอยู่แล้ว เรา อย่าไปเอาของมึนเมา มาทำให้ตนต้องเสียสติ เพิ่มมากขึ้นอีกเลย การที่เรา ไม่ดื่มของมึนเมา นั้นก็จะทำให้เรานั้น หลุดจากความมึนเมา ลุ่มหลงไม่มีสติ ทั้งหมดทั้งปวง ก็จะทำให้เรานั้น พ้นจาก ความทุกข์ได้เพราะเรา เลิกมึนเมาแล้วจิตของเรา เป็นผู้มีสติแล้วเป็นผู้มีปัญญาแล้ว จงละเลิกต่อกรรม ที่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น โดยการนำของมึนเมามาดื่มเลย เพื่ออานิสงส์บุญนั้นจะได้ส่งผลให้เรา เลิกมึนเมาสักที ลูกทั้งหลาย จริงๆแล้วหลักๆชีวิตมนุษย์ก็ดี จิตก็ดีที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ทั้งหลายนั้นไม่ได้จำเป็นเลยลูกที่จะต้องรักษาศีล มากมาย สิ่งที่จำเป็นและหลักๆคือศีลห้าเท่านั้นจงรักษาศีลห้าให้ได้เถิดลูก แล้วชีวิตของลูกนั้น ก็จะดีขึ้นตามลำดับความดีที่ทำนั่นเอง และการรักษาศีล เราอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องยาก เราอย่ามองว่าเราทำไม่ได้หรอก ให้เริ่มรักษา ตั้งแต่1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อและ5ข้อ ไม่ว่าจะเป็นข้อใดก็ตาม ให้เราเริ่มรักษา ถ้ามีจุดที่1ก็จะมีจุดที่2และที่3ต่อไป การที่เรา หัดได้1ข้อ จิตเราก็เลื่อนภูมิไป1ระดับ แล้วค่อยหัด2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ เรียกว่าย่างก้าวแห่งการทำความดี แน่นอนว่าจะต้องมีก้าวที่1ก้าวที่2ก้าวที่3ฉะนั้นจงหมั่นทำ เริ่มต้นทำอย่ากลัวต่อความดีว่าทำไม่ได้ขอเพียงแค่เริ่มต้นทำจากน้อยความน้อยนั้นก็จะต่อไปสู่มากปลูกเมล็ดพืช1เม็ดย่อมงอกออกมาเป็นร้อยเท่าทวีคูณ การทำดี1ครั้งหรือ1ข้อนั้นก็ส่งผลให้เรามีกำลังทำความดี อีกหลายข้อ สาธุ